สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับบรรยากาศโอ้โหวันนี้บรรยากาศดีมากทุกคนแดดร้อนช่วงนี้เดนมาร์กแดดร้อนนะคะแดดร้อนจังสี่เห็ดมันปูรอดแต่เห็ดผึ้งหวานไม่รอดนะคะเห็ดผึ้งเกาลัดกะอาจจะรอดอยู่อาจจะมีขึ้นป้าปลายแต่ว่าเห็ดผึ้งหวาน มันขึ้นมันบ่มัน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 อยากขึ้นอยู่พี่น้องมันขึ้นบ่ค่อยได้ว่าแดดมันร้อน คือว่าป่ามันบ่ซุ่มพ่อนะแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ MADAM HED MUSHROOM กันเลยนี่จ้าไม่ได้เข้าป่านะคะ วันนี้ แพทย์สิพาพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะหลังบ้านเฮาก็มีเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอากระตาหน่อยคู่ใจสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บเห็ดอ่ามเห็ดอีหยังล่ะ เห็ดนาแลเห็ดกอเห็ดนาแลเห็ดเขาไข่หลังบ้านพ่อแม่พี่น้องจ้าไป สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บเห็ดหลังบ้านฟินๆเลยจ้าพี่น้องจ้าอุ้ยแดดสุดยอดอีหลีจ้าพี่น้องฟินแห้ง ก่อนที่จะพาไปเก็บเห็ดแพทย์ก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นเห็ดนางรมที่แพทย์เก็บมาเนาะตากแดดแพทย์ตากแดดไว้ตากไว้ให้เพิ่นอันนี้จักหน่อยว่าแดดมันดีเนาะพี่น้องจ๋าเราเสร็จแล้วแพทย์ก็สิเอาไปอบแห้งนะคะเอาไปอบแห้งแล้วก็ซีนเนาะจ้ะเนาะนี่ เป็นเห็ดนางรมที่เก็บมานะคะเห็ดนางรมพ่อแม่พี่น้องนี่ แล้วก็นี่เป็นเห็ดผึ่งหวานเห็ดผึ่งเกาลัดอันนี้มันได้แต่ส่วนหัวส่วนขามันบ่ได้เนาะจ้ะเนาะนี่ขาถือแม่งกินนี่ อันนี้เห็ดเกาลัดอันนี้เห็ดผึ้งหวานดอกนี้งามอยู่จ้ะโอเคตากไว้เพราะว่าหยังเดี๋ยวก็สิเอาไป อบแห้งแล้วก็ซีนเก็บไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องวิธีถนอมอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ หญ้าตั๊กแตนของเราก็นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ้ง หญ้าตั๊กแตนมาดามนี่ งามบ่จ้านี่ งามไหมงามไหมพุ่นน่ะกำลังออกดอกดอกสีสวยมากสีสดสีม่วงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ต้นว่าแอปเปิลนี่คือต้นแอปเปิลของมาดามเหลืออยู่ไม่กี่ลูกแล้วนะคะทุกคนแต่สีแดงสดมากมันหล่นสิเบิดแล้วพี่น้องจ๋านี่ มันร่วงหล่นจะหมดแล้วเนาะเหลืออีกบ่กี่ลูกแล้วโอเคไป ชมบรรยากาศรอบบ้านต้นแอปเปิลแอปเปิล เดี๋ยวไปให้ไปเบิ่งดอกอะ ดอกใหม่งามๆดอกไอ ดอกอ่า หญ้าตั๊กแตนแบบใกล้ๆเลยสวยไหมพี่น้องสีสวยมากเนาะอืม สีสันเพิ่นสวยมากเลยจ้ะนี่สีสดมากเลย ยอดก็น่ากินมากนี่แต่ว่าสิบ่เก็บเพิ่นเด้อให้เพิ่นก็เจริญเติบโตเต็มที่ก่อนพี่น้อง เฮาอย่าฝ่าไปเก็บกินเพิ่นเนาะได้กินแท้ล่ะถ้าเรารอดปีหน้าในปีต่อๆไปให้ให้รากเพิ่นมั่นคงก่อนเนาะนี่อีกต้นหนึ่งนะคะนี่มันก็ขึ้น ถ้ารากเพิ่นเริ่มมั่นคงเพิ่นใหญ่แล้วเฮาก็สามารถเก็บกินได้จ้ะพี่น้องจ้ะ ทีนี้แพทก็จะพาทุกคนมาเก็บเห็ด นี่ นี่ก็จะเอาไปตากไว้เนาะ <laughs> ตากไว้นี่เบิ่งห้อยเพิ่นจกกินทาก เอาไปตากไว้เหมือนกันค่ะนี่ห้อยทากจกกินโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพีย ทำไมถึงตากกันเหรอคะพี่น้องตากถนอมไว้เนาะ อ่าเพื่อที่เวลาที่เรา ไม่มีกินนะแม่พี่น้องจ๋าเนาะเอาออกมาป่นมาแจวได้ เพราะว่าหยังมาดามก็กินดูแล้ว เก็บไปทีละสองดอกสามดอกให้กับเฮ็ดกินนะจ๊ะเนาะอืมอันนี้อันที่นี่ อันนี้ไม่ใช่นะ มันจะมีอยู่อัน อีกอีกอันคล้ายๆครึ่งกัน คล้ายๆเห็ดหน้าวัวไหมพี่น้อง อุ้ยถากจกกินก่อนมาดามเบิดนี่เห็นบ่เจ้าถิ่นเช็คอินก่อนไปแล้ว แต่ว่าเห็นหลายดอกอยู่จ้ะพี่น้องเนาะ มีหลายดอกอยู่นะคะ นี่ อืม ดอกนี้สวยมากทุกคน สวยปะดอกนี้สวยมาก นี่ นี่จ้ะ โอ้ย งามหลายพี่น้องเนาะ นี่ คือสวยอะ <laughs> นี่อีกดอกหนึ่งเกือบมองไม่เห็นเนาะ เกือบมาดามแนมบ่เห็นจ้ะ นี่ ไอ้ขี้คันคากน้อยก็หลายหลายพี่น้องนี่โตนี่นะเต็มอยู่ ดอกสวยมากทุกคนนี่ อันเนี้ยเนี่ยเห็นบ่พี่น้องที่แพรว่ามันเป็นเห็ดหนางัวหนานี่นี่บ่แม่นเห็ดเขาไข่เด้อจ้ะเด้อแต่ต้นนั้นแพทเบิ่งในหนังสือแล้วมัน มันไม่มีเนาะแต่ต้นเนี้ยมันกินได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวที่แพทเก็บอยู่นี่เนี่ย สีเนี่ย ในหนังสือเขาให้ห้าดาวเลยจ้า วันนี้ได้หลายดอกอยู่เด้อพี่น้องจ้าวันนี้ได้หลายดอกนะคะอืมอันนี้เน่าแล้ว อันนี้ก็เน่าแล้วจ้ะไม่เป็นไรอู้ดอกใหญ่อันนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ค่ะพี่น้องดอกใหญ่ดอกงามเนาะนี่อีกจ้านี่ก็ดอกนี้ก็สวยค่ะแต่ว่าสีเน่าบ่เดี๋ยวไปหลุ่นกันอีกเทื่อนึงเนาะนี่มันนี้ได้หลายดอกนะคะ ตรงนี้อีกนี่ดอกโอ้ยดอกนี้เน่าแท้แน่นอนเห็นแล้วเล็งเห็นแล้วแหละว่าเขาเน่า ดอกนี้ล่ะ เน่าไหมเอ่ย ดูก่อนเนาะบริเวณหน้าบ้านนะคะ ทุกคนสิพามาเบิ่งหน้าบ้าน นี่คือต้นไม้ต้นดอกไม้แม่ยากับเพื่อนเพิ่นซื้อมาให้เนี่ยยังคงออกดอกอยู่ตลอดเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ผักอีตูกะรอดผักอีตู <laughs> กับกะเพราพ่อแม่พี่น้องรอดมาได้จังใดนี่กะเพรากำลังแตกนะนี่ใบแมงลักนะคะ ทุกคนอันนี้ต้นดอกผักฟางสิงโตไม่ได้ปลูกนะคะเขาขึ้นเองก็เลย มันสวยแพทก็เลยเก็บไว้ต้นบักแตงมาดาม ที่มาหลังบ้านเนี่ยมาดามจะมาให้มาดูเห็ดจ้ะนี่เห็ดของมาดามเห็นบ่จ้ะทุกคนค่ะ เห็ด <laughs> เห็ดมาดามเด้อจ้ะเด้อทุกคนค่ะ เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งไข่ๆเห็ดผึ่งเกาลัดแต่บ่แม่นเด้อเห็ดผึ่งนี่กินได้นะคะแต่ว่ามันหายไปหลายปีแล้ว แพทก็เลย ว่ามันมีแค่ดอกเดียวปกติมันสิออกเรื่อยๆเนี่ยตาม สวนหลังบ้านแล้วก็ สวนหน้าบ้านในหยางสิเนี่ยบ่เห็นหลายปีแล้วเนี่ยเพิ่งโผล่มาแพทก็เลย เอ้ยเก็บไว้อย่าไปเห็ดเล่าถอนเนาะนี่ เสร็จแล้วก็ให้มาดูเห็ดนะคะทุกคนนี่เห็ดมันปู นี่จ้ะเห็ดมันปูเบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกเห็ดมันปู แบบเห็ดมันปูปีนี้อลังการงานสร้างอีหลีนี่มาดามยังบ่ทันได้เฮ็ดอ่าเฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่เพราะว่าหยังพี่น้องเอ่อฟ้าวฟ้าวกลับบ้านก็เลยเก็บแบบโอ้โหเก็บรวดลับ รวบรัด ไอ้ กระตากระเต็มมาดามเก็บใส่ถุงเลยนี่พี่น้องนี่เก็บ เก็บแบบฟ้าวๆเห็นไหมนี่ โอ้ยดอกเห็ดสุดยอดอีหลีเลย นี่เห็ดดอกกระหล่ำนี่ ทุกคนสวยไหมล่ะนี่ นี่ ก็สิส่วนหนึ่งก็สิเอาตากแดดเนาะตากแดด ไว้คือเก่าหั่นล่ะนี่ซีนไว้อันดอกนี่ก็เดี๋ยวพาสิตัดเอาพาเสียดายขามันงามเนี่ยตัดส่วนที่มันเสียออกเอาเนาะนี่ เบิ่งพี่น้องเห็ดยังเต็มป่าเลยมาดามบ่มีเวลาเก็บ มาดามก็สาวพิจิตรบ่มีเวลาเก็บนี่เห็นบ่ นี่ นี่คือกระตาหนึ่งเลยนี่พี่น้องมาเทออกไปนี่นี่ เดี๋ยวสิจัดการอยู่โอ้ยสวยจริงๆเห็ดสวยมากมาบัดนี้นี่ มาดามวันนี้มาสั้นๆนะคะมาพามาเก็บเห็ดหลังบ้านแล้วก็พามาดูนู่นนี่นั่นนะคะบัดที่นี่มาตัดขาเห็ดกันเลยจ้ะ ตัดขาเห็ดนะ แต่ก็จะไปตากแดดไว้นั่นเห็นบ่น้องทากนำมาเห็นบ่นี่ นี่น้องทากก็ยังตามมานะ ไป สิมานอนกินเป็นเสือนอนกินบ่ได้เด้อทากเอ้ย เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็โอเคอยู่ค่ะ โอเคอยู่เนาะ ดอกนี้ก็ ดอกนี้ก็โอเคจ้ะ ดอกนี้ได้บ่เนาะนี่เนาะ นอนขึ้นแล้วก็พอตากได้อยู่ ตากนอนก็ตายดอกให้นอนไปตากไอ เอาไป ตากไว้ถ้าตำน้ำพริกพี่น้อง <laughs> นี่ทากเลี่ยจนสิเบิดแล้วเห็นบ่นี่นี่ ห้อยทากเลี่ย เห็ดเขาไข่ดอกนี่ ตัดออก โอ้บ่ได้แล้วจ้ะ มัน ข้างในมันพุ่นแห้งโพดนี่ก็พุ่นนะ บ่อันนี้บ่ได้อันนี้ยังพอว่าได้อยู่ ดอกนี้ล่ะ แน่นดีดีพี่น้องแน่นมาก นี่ อืม อืมเน่าเน่าอันนี้พรุน ดอกนี่คือ perfect แห้งนี่ สวย perfect มาก ผ่าเลย ผ่าให้ทุกคนดูเห็นไหม สวยไหม งามขนาดเนาะดอกนี้ล่ะ ดอกนี้ก็โอเค พอใส่ได้อยู่ ดอกนี้อู้ไม่ได้เหมือนกันนะคะ <laughs> เน่าจ้ะค่ะ นี่คือได้อยู่ นี่ โอเค เดี๋ยวมาดามจะไปตาก ที่เหลือก็ใส่นี่ แล้วก็ไปทิ้งนะคะ ใส่กับแป้งไปทิ้งโอเคจ้า พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้มาดามก็มาสั้นๆนะจ๊ะมาทักทายทุกคนนะคะ นี่ เห็ดงามงามพี่น้องดอกเห็ดเนาะมูเจ้าอ่อนซ่อนดอกเห็ดน้ำแผดบ่คุณนะปีนี้มันแบบว่าโอ้โหสุดยอดไปย่ามใดก็ได้ย่ามนั่นไหมนึกว่าสิบ่ได้ก็ได้คือเก่าปกติสิไปเล่มเก็บดอกน้อยๆบัดพอดีอันวันที่ไปเก็บเนี่ยอ่ามันมีคนเขาป่าที่ว่ามันได้หลายดอกน้อยๆได้หลายมาดามมาสิไปเก็บรถจอดอยู่สามคันพี่น้องเปลี่ยนแผนกับสาวพิจิตรเฮาไปป่าไหมพอเขาป่านี่ปึ๊บโอ้ยหมานรั่วๆเลยจ้ะพี่น้องดอกเบลเลอร์บล่านะคะ นี่เห็ดอย่างจะงามค่ะแท้เนาะโอเคจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนมาทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาจ้ะเนาะโอเคจ้ะบ๊ายบายจ้ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะโอ้ยฟินแห้งพี่น้องเอ้ยดอกเห็ดแต่ละดอกเนาะสุดยอดอีหลีจ้ะ